สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐพร วิชัยเฉลิมวงศ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเบลนะคะ รหัส ห้าแปดศูนย์สองห้าห้าเก้า ค่ะ กำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยนิเทศศาสตร์สาขาสื่อสารการตลาด มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ วันนี้นะคะเบลจะมาพูดถึงเรื่องเพื่อนดีที่ฉันรักค่ะ เพื่อนดีที่เบลรักนะคะ ที่เบลกำลังจะพูดถึงเป็นเพื่อนที่รู้จักกันตั้งแต่อนุบาลหนึ่งเลยค่ะ อนุบาลหนึ่งยันมหกเลยค่ะ คือเพื่อนคนนี้จะเริ่มสนิทกันตั้งแต่ประถมปีที่หกค่ะ ถึงมหกเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นเพื่อนสนิทกันมาตลอด ส่วนตอนอนุบาลนะคะ เราจะไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่ค่ะ เราก็เรียนด้วยกันมาเรื่อยๆ อยู่คนละห้องบ้างสลับห้องกันบ้าง แต่ว่าตั้งแต่ประถมหกถึงมัธยมปีที่หกค่ะ เรารู้จักกันแล้วก็อยู่ห้องเดียวกันมาตลอดเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นพรหมลิขิตก็ได้นะคะ คือว่าเพื่อนคนนี้ก็ไปสอบนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ก็กลับมาเรียนที่เดิมค่ะ โรงเรียนของเราก็คือโรงเรียนพระหฤทัยดอนเมืองค่ะ อยู่แถวดอนเมืองนะคะ คือเราก็รู้จักกัน บ้านก็ไม่ได้อยู่ละแวกนั้นนะคะ แต่เราก็ยังไปเรียนโรงเรียนเดียวกัน เพื่อนกี้ตอนนี้นะคะ เขากำลังศึกษาอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ คณะบัญชี คือเขาก็คอยให้คำปรึกษาทางด้านความรักเรื่องการเรียน คือเราจะคุยกันทางไลน์ค่ะ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอกันแล้ว ห่างเหินกันบ้างค่ะ เพราะว่าเป็นเพราะเราอยู่คนละมหาวิทยาลัย เวลาจะนัดเจออย่างนี้ก็ยากค่ะ เวลาไม่ค่อยตรงกัน คือเพื่อนคนนี้จะคอยให้คำปรึกษาเรื่องความรักซะมากกว่านะคะ คือเวลาเบลมีปัญหาเรื่องความรักหรือว่า เอ่อ ข้อขอข้อแนะนำอะค่ะ ในสายตาของคนนอกว่าควรทำอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเพื่อนกี้ก็จะชอบปรึกษาความรักกับเบลเหมือนกันค่ะ ก็จะไลน์มาถามว่าเป็นไงบ้างอะไรอย่างงี้บ้าง และที่สำคัญนะคะ คือเพื่อนคนนี้ก็ช่วยให้เบลเรียนหนังสือเก่งขึ้นด้วยค่ะ เพราะว่าเหมือนว่าเขาเรียนเก่งค่ะ เรียนเก่งมาก ทำให้เบลต้องเหมือน active ตัวเองค่ะ ให้เหมือนเขาเออเรียนด้วยกัน เวลาเราอยู่กับคนเก่งก็อยากจะ active ตัวเองให้เหมือนคนเก่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคนคือเพื่อนกี้นะคะ ตั้งแต่เอออนุบาลมาจนยันมหกเลยนะ คือเขาจะเรียนเก่งมากค่ะ ได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ สามจุดกว่าตลอดค่ะ เบลก็ไล่เลี่ยกันนะคะ <laughs> และส่วน คือเขาจะเก่งภาษาอังกฤษค่ะ เบลก็จะไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ กี้ก็จะช่วยสอนเบลให้เก่งภาษาอังกฤษ เวลาทำการบ้าน เวลาอยู่คนละมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเบลเรียนภาษาอังกฤษ เบลก็ให้กี้ช่วยทำ ให้ช่วยสอนเบลบ้าง แต่กี้นะคะจะช่วยแนะนำค่ะ ไม่ได้ให้กี้ทำเลยนะคะ คือกี้จะบอกอยู่เสมอว่าให้เบลทำเอง เวลาทำข้อสอบจะได้ทำได้ค่ะ แล้วก็มีเรื่องราวต่างๆมากมายเกิดขึ้นเลยนะคะ ไปเที่ยวด้วยกัน ไปกินข้าวด้วยกัน ทำต่างๆหลายๆอย่างค่ะ ด้วยกันมาตลอด ทำให้เพื่อนคนนี้นะคะ เป็นเพื่อนดีที่ฉันรักที่สุดของเบลค่ะ ขอบคุณค่ะ